สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะจ๊ะ วันนี้บอกแล้วว่าตื่นมาเดี๋ยววันนี้จะมาทำรีวิว การทานตัวโปรเจกต์ไวท์ที่ซิ่งบอกว่ามันได้เรื่องผิวขาวที่เป๊ะมากคือตัวนี้นะจ๊ะ สิ่งที่จะมีก็คือ โปรเจกต์ไวท์ กับน้ำส้มแท้นะคะทิปโก้ 100% หรือยูนีฟก็ได้แต่ขอให้เป็นน้ำส้ม 100% นะจ๊ะ อันนี้ขนาด1กล่องใช่ไหม ที่ซิ่งเคยบอกไว้ว่าถ้าเราเริ่มกิน กล่องแรกให้กินวันละ2ขวด ทานตอนตื่นมาและทานนะคะ ก่อนอาหารเช้า 30 นาที โอเค ก็ ปริมาณน้ำส้มนะ เท่ากับถ้า2ขวดนะ 2ขวดของโปรเจกต์ใช้โปรเจกต์2ขวด ใช้น้ำส้ม1กล่อง แต่ถ้าเป็นโปรเจกต์ ขวดเดียว ผสมน้ำส้มแค่ครึ่งกล่องนะจ๊ะ ครึ่งกล่อง ไม่ต้องเทหมดนะ แค่ครึ่งกล่อง แต่ ก็คือช่วง1กล่องแรกของโปรเจกต์จะมีทั้งหมด10ขวด ก็เท่ากับทานได้5วันใช่ไหม5วัน 5วันแรกเนี่ยเราทานวันละ2ขวด ผสมกับน้ำส้ม1กล่องนี้นะจ๊ะ และก็พอหลังจากกล่องแรกหมดไปแล้ว พอกล่องต่อไปนะคะ กล่องที่2ให้ทานแค่วันละขวดนะจ๊ะ น้ำส้มแค่ครึ่งกล่อง อันนี้ซิ่งเอาตวงให้ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ เอากล่องเล็กให้ดูนะ ว่าจะตวงปริมาณอะไรยังไงนะจ๊ะ ก็ตามนี้ แล้วก็ตัวนี้ตัวโปรเจกต์ตัวนี้เขาบอกเลยว่าเป็นสูตรใหม่นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรสำหรับตัวนี้ใครที่เป็นสิวเรื้อรังสิวอะไรเยอะๆนะ ช่วยลดสิวด้วย ตัวแรกมันจะแบบว่ายังไม่เข้มข้นเท่าตัวนี้ ตัวนี้แบบคูณ2มาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะขาวเร็วกว่าด้วย ก็ตามนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะรีวิวการชงให้ดูนะคะ รอแป๊บนึง เราเตรียมพร้อมแล้ว ซิ่งทานวันนี้วันแรกนะจ๊ะ ก็จะกิน2ขวดผสมเทน้ำส้มทิปโก้ลงไปเลย เทไปเลยนะ 1กล่องให้เทหมดไปเลย แป๊บหนึ่ง ก็เทเรียบร้อยแล้ว 1กล่องก็จะได้น้ำส้มประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้ากินก็ใส่ตัวโปรเจกต์ตัวนี้ โปรเจกต์นะคะ 2ขวด สำหรับคนที่เริ่มกินนะคะ กล่องแรกให้ใส่กินวันละ2ขวด มันจะเป๊ะมาก ใส่ลงไปเลย นี่ เห็นไหมคะ แล้วเราก็คน ให้เข้ากัน แต่ถ้า หมดจากกล่องแรกกินแค่วันละขวดนะคะ ก็เป็นน้ำส้มครึ่งกล่อง แล้วก็ โปรเจกต์ ขวดเดียว แต่ถ้าใครซื้อกล่องใหญ่มาก็ลองกะกะดูนะคะ คนให้เข้ากัน ก็โอเค คนเข้ากันแล้วนะคะ 1 แก้ว การทานก็คือทานก่อนอาหารเช้า 30 นาทีนะจ๊ะ นี่ผสมไปแล้ว อันนี้แก้วแรกของซิ่ง มันทานง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นน้ำส้ม และตัวโปรเจกต์เนี่ย บอกให้เลยว่ามันไม่มีกลิ่น มันไม่ได้แบบว่ามีกลิ่นคาวคอลลาเจนเหมือนเราทานคอลลาเจนหรืออะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะ อร่อยมาก
เมื่อกี้ยังคุยกันดีๆอยู่เลย หนีไปร้านเฉย
ก็แค่นี้
ไม่เข้าใจ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะ inbox มาหาได้ ไลน์ทักมาหามาถามกันได้นะคะ ว่าตัวนี้อะไรยังไง คือตัวนี้เลยที่สำคัญหลักๆ ก็คือจะช่วยเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ผิวขาวมาอันดับหนึ่ง ตามด้วยสิว ล็อตนี้นะคะ โปรเจกต์ตัวนี้ สิวแบบดีมาก ใครที่เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย ช่วยได้เยอะ ก็ตามนี้เลย ก็ใครที่สนใจแม่ค้ามารีวิวให้ดูแล้ว รอบนี้มา 10 กล่องนะจ๊ะ หายาก ก็รอบต่อไปจะไม่มีการเปิดร้านแล้วนะ ก็จะเป็นราคาขายปลีกนะคะ โอเค ก็มารีวิวให้ดูกัน แล้ววันนี้แม่ค้าจัดเต็ม ทำสีผมสีเทา แต่มันก็ได้มาเป็นสีนี้ก็เปลี่ยนละ เบื่อแล้วเนาะ สีก็มันจะ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมองเป็นประมาณเทาประกายบอลนะคะ แล้วก็อมเขียวๆนิดนึงที่มันเป็นเหมือนสีควันบุหรี่ อันนี้ใช้ทรีทเมนต์นะคะ รอบนี้เป็นทรีทเมนต์เพราะว่าเรากัดไปแล้ว ผมมันเรามันเสียไปแล้ว ใช้ทรีทเมนต์มันก็จะไม่มีการเสีย โอเค ไปแล้วก็มาทักทายกันนะคะ วันนี้แต่งหน้าดูมาก ต่อขนตาด้วย ก็ฝากด้วยนะคะ โปรเจกต์ สั่งซื้อที่ซิ่งได้เลย เข้าไปใน Facebook ส่วนตัวก็ได้นะคะ ซิ่ง Bit Shop ZING เว้นวรรค BITC เว้นวรรค SHOP นะคะ ID Line Bitchy Item เดี๋ยวจะลงไว้ในคลิปนี้นะคะ โอเค ไปแล้วมารีวิวโปรเจกต์ขาวแล้วแหละ คราวนี้ฉันบำรุงทั้งภายนอกและภายใน ลืม อีกนิดนึง อีกนิดนึง โปรเจกต์กินตอนเช้าถูกไหม ส่วนคอลลาเจนที่ซิ่งเคยรีวิว คอลลาเจนหัวเชื้อนะคะ ไม่ทิ้งชีแน่นอน เพราะว่าชีทำให้ผิวเราเนียน นุ่มใส ริ้วรอยอะไรพวกนี้ไม่มีนะคะ ก็คอลลาเจนทานก่อนนอน โปรเจกต์ทาตอนเช้า ทานตอนเช้านะคะ โอเคไปแล้ว ไปจริงๆแล้ว <laughs> โอเคค่ะ